วันที่ 6 พฤษภาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที ดร.จารุวัฒน์ สัตยานุรักษ์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตเชียงใหม่ ประชุมร่วมกับตัวแทนหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานชลประทานที่ 1 ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือ แขวงทางหลวงชนบทเชียงใหม่ เพื่อพิจารณาหาแนวทางในการจัดตั้งสนามกีฬาทางอากาศ บริเวณโครงการจัดตั้งศูนย์ฝึกกีฬาบนพื้นที่สูง ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนาวาอากาศเอก ดร.วีรยุทธ ดิษยศริน นายกสมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นประธานในการประชุม ณ ห้อง ป.โท 1 อาคารวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเชียงใหม่